หาทางออกเจอหรือเปล่า อ้าว ออกไปทางเดิม <laughs> ไม่ออกออกไปทางเดิมเหรอ ต้องไปทางไหน ต้องไปทางไหน โอ้โหเดินมาเลย เดินมาเลย นี่ เอาเดินมาถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มินินจะพามานี่เล่นนี้ครับ เขาวงกตนะนี่ Lost City นะครับ นี่มันเป็นแบบเป็นเมืองเขาวงกตนะครับ อยู่ที่โยโย่แลนด์ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ น่าเล่นไหมน่าเล่นไหมมินินไม่เคยเล่นเขาวงกตเลยครับ เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะครับ อ่า ตามมินินไปเลย
มินิน
นี่นี่นี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ Lost City นะนี่ เป็นเขาวงกตนะครับ เดี๋ยวมินินเขาพาไปดูนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับมินินพร้อมยังครับ
Okay.
อ่าไปลุยกันเลยแล้วนี่ครับโอ้ยเขาวงกตมินินไหนมินินลองหาทางออกไปสินี่ครับ ตามมินินไปนะโอ้นี่ข้างใน นี่เพื่อนๆนี่มีบ้านต้นไม้นะเนี่ยโอ้โห นี่มินินกำลังขึ้นไปที่บ้านต้นไม้แล้วนะครับโอ้ยมินินค่อยๆปีนนะ ระวังนะ เป็นไงเป็นไงข้างในมีอะไรไหมครับ โอ้นี่เจอสะพานเชือกอ่ะมินินอ่ามินินค่อยๆข้ามไปนะครับ นี่สะพานเชือกนะเพื่อนๆ โอ้เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะครับ นี่ไปไหนต่อไปไหนต่อ สะพานเชือกอีกด้านหนึ่งนะ อ่าเร็วเร็วเร็วโอ้ต้องเอามือคอยมือจับไว้นะ โอ้นี่สะพานเชือกอีกด้านหนึ่งแล้วนะ โอ้ดูมินินวิ่งจูดไปแล้ว ลงไปไหนมินินลงไปไหนอะเป็นบ้านผีสิงหรือเปล่า อ๋อนี่ลงมาด้านล่างแล้วครับเพื่อนๆโอ้นี่ มีเป็นบ่ออุโมงค์นะนี่ให้เพื่อนๆได้มุดเล่นนะครับเขาวงกตอีกแล้ว ตามมินินไปนะ ดูมินินจะหาทางออกเจอหรือเปล่านะครับ เจอหรือเปล่าทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า โอ้เจอแล้วนี่เพื่อนๆทางออกนะครับ โอ้โหไปย่างไปย่างไหนนำไปสิไปเลยไปเลย นี่เฮ้ยมินินนี่มีสะมินินมีทางเชือกนี่สะพานเชือกตรงนี้ด้วยอ่าเป็นตะข่ายนะเนี่ยอ่ามินินเดินเลยเดินเลยเร็วอ่าค่อยๆจับนะนี่ค่อยๆไต่มานะครับปีนขึ้นมาเลยอย่างนั้นแหละ โอ้นี่ครับสนุกสนาน ดูว่ามินินจะผ่านมาได้หรือเปล่า ผ่านมาอีกฝั่งได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย นี่ครับมินินเขาไต่สะพานเชือกไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้เราดูจากด้านล่างนะครับโดยมินินวิ่งไปตรงนี้แล้ว นี่นี่นี่มินินอยู่นี่นะครับกำลังวิ่งไปแล้วนี่ บรรยากาศภายในเขาวงกตนะนี่แบบ เป็นเหมือนทะเลทรายที่อีบเลยนะครับ นี่อย่ามินินเดินสะพานไม้แบบนี้ให้ดูนะครับ โอ้โหเดินมาเลยเดินมาเลย นี่เอาเดินมาถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว โอ้โหผ่านมาได้นะครับโอ้โห นี่นี่บ้านอุโมงค์บ้านอุโมงค์ นี่มินินมุดเข้าไปเฮ้ยปีนทั้งหมดเลยเหรอโอ้โหนี่ปีนกันสนุกสนานนะครับ ที่บ้านเขาวงกตนะครับในโยโย่แลนด์นะนี่มีอุโมงค์ให้ลอดแบบนี้ด้วยนะครับ เอาลงไปเลย เดี๋ยวมินินจะพาไปหาทางออกนะครับ ดูสิว่าตอนนี้มินินจะหาทางออกเจอหรือเปล่า เอ้าออกไปทางเดิม <laughs> ไม่ออกไปทางเดิมเหรอต้องไปทางไหนต้องไปทางไหน เอาไหมเอาไหมเอาไหมยังไงต้องเข้าไปทางไหน นี่มินินบอกว่าเดี๋ยวขอ ลองมาทางนี้ดูนะครับ ไปไหนออกไปทางไหนออกไปทางไหนทางนี้เหรอ ไหนหาทางออกเจอหรือเปล่า หาทางออกเจอหรือเปล่าเจอแล้วเหรอโอ้นี่ครับทางออกนะเรียบร้อย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.